สมเด็จย่านะครับ นนทบุรี
ทองเนี่ยก็คือขุนดำรางนะครับ เราก็เรียกว่าคณาภาษาอังกฤษนะครับคณาพญาคือ A 4ตัวเลย แล้วก็ภาษาไทยเขียนออกมานี่ก็จะมีเขาเริ่ม โปรโมทและสร้างเพียงประมาณกลางเดือนนะครับ ซึ่งเป็นที่แรกของกรุงเทพเลยนะสะดวกที่สุด เพราะว่าใกล้กับตัวเมือง CBD มาก ที่ขึ้นทางด่วนทั้งหมด 3 ทางนะครับเป็นตัวคลับเฮาส์ในตัวครับซึ่งชั้น
เมื่อเรารู้ความเป็นมาเป็นไปแล้วครับวันนี้เรา
ออกเป็นทั้งหมดออกแม่น้ำเจ้าพระยาเลยกว้างถึง 600 เมตรเลยวิ่งนะครับ แล้วจุดประสงค์ที่ 3 คือสภากาชาด
ครับผมก็อันนี้เป็นก็เวลา
ตั้งแต่6ตี 5จนถึง8
แล้วก็มีเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับ คนถึง5นะครับทุกกลุ่มอายุแล้วก็มีเงินรางวัล3,000ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับส่วนเส้นทางวิ่งนะครับก็300 บาทนะครับเข้าเส้นชัยมาทุกคนทำเหรียญ 2,000 เพื่อที่ให้ทุกคนได้ทั้งเหรียญได้ทั้งเสื้อลงวิ่งนะครับช่วยกระจายข่าวนิดนึงนะครับว่า เส้นทาง 99% นะครับก็เหลืออีกนิดนึงตอนตัดออกและตัดเข้านะครับนอกนั้นก็ถือว่าสนิท